อ่ะมาข้อสี่ค่ะ ถามใครดี อ่ะเฟรมข้อสี่ค่ะเฟรม
แปดแสน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ แปดแสน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งแสน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ
ค่ะถูกต้องเรียงตามนี้นะคะ ต่อไป ต่อไป ถาม ข้อสุดท้ายนะคะ ใคร share screen ไหมเนี่ยลูก มีใคร share screen หรือเปล่า แป๊บหนึ่ง อ่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายถาม ใครดี ยังไม่นั่งดีๆเลยไพ่ถามไพ่ละกันงั้นน่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ไพ่ถามไพ่เลย ตอบอะไรคะเรียงจากมากไปน้อย ไม่ได้ยินครูปะน่ะ อ่ะงั้นเปลี่ยน ใครอยากตอบข้อสุดท้ายอ่ะตอบเลยค่ะเร็ว
แปด ล้าน ห้าแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยสิบสาม แปดล้านสี่แสนหกห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด
สามร้อยยี่สิบเอ็ด
สี่ ล้าน หนึ่งแสน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ห้าแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่ แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า
ลองค่ะเอาเช็คเลย เช็คเลยค่ะ อ่างเปาเดินไปไหนตรวจหรือยัง ตรวจเลยนะคะ ตรวจเลยนะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าผ่านนะคะ ไปดู ต่อไปจะเป็นโจทย์ปัญหาบ้างนะคะ โจทย์ นะคะ โจทย์อะไรเอาอ่านเองแล้วก็ทำเองเลยค่ะ จดโจทย์ไหมนะคะ ให้นักเรียนเขียน ไม่ต้องจดก็ได้เดี๋ยวมันเสียเวลานะคะ ไม่ต้องจดโจทย์ให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่งแล้วก็ตอบตอบเลยนะคะ ข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็ตอบตอบเลยค่ะ ข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็ตอบตอบเลย อ่านเองนะคุณไม่อ่านให้ แล้วดูซิเธอจะเรียงถูกไหม
ครูคะ ขออนุญาตขออนุญาตไปกินน้ำค่ะ
คะ ค่ะ อ่านแล้วเขียนเองเลยนะคะ ข้อหนึ่งแล้วตอบตอบเลยไม่ต้องลอกโจทย์ ดูดีๆนะเขาให้เรียงอะไรนะคะเขาให้เรียงอะไรอ่านคำสั่งดีๆ
เสร็จแล้วครับ
เขาให้เรียงอะไรอ่านดีๆนะลูก
ครูดาค่ะให้เขียนเป็นชื่อคนใช่ไหมคะ
หนูอ่านคำสั่ง
ชื่อแบบพ่อแม่ลุง
เขียนเป็นชื่อ เขียนเป็นชื่อคนเหรอ มันไม่มีชื่อคนไง ก็เขียนเป็นอะไรคะ พ่อแม่ลุงอะไร
ครอบครัวพ่อแม่
ค่ะ
ดูเลยนะคะ ดู ดูว่าโจทย์เขาให้เธอเรียงอะไร ให้เธอเรียงตัวเลขหรือให้เธอเรียงชื่อ อ่ะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเรียงอะไรคะลูกเขาบอกอะไรคะ เรียงลำดับอะไรเอ่ย เรียงลำดับชื่อของคนในครอบครัวใช่ไหม เรียงลำดับชื่อของคนในครอบครัวตะวันนั่นเองนะคะ ครอบครัวของตะวันจากคนที่มีรายได้มากไปหาน้อยนะคะอ่ะใครที่มีรายได้มากที่สุดคะ
แม่
แม่
อ่าแม่
แม่ครับ
แล้วก็ใครคะแม่แล้วก็
แม่พ่อ
แม่พ่อ
แล้วก็ลุง
แล้วก็ลูก
แล้วก็ลุง
อ่าแค่นี้ค่ะถูกต้องต่อไปข้อสองบริษัทส่งออกสินค้าทางการเกษตรมีรายได้จากการส่งออกทุเรียนในเดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนามีหนึ่งส่งออกทุเรียนได้หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันบาทเดือนเมษาหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเดือนมิถุนาหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นบาท เรียงลำดับเดือน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปเล่นไมค์ อ่ะ
เดือนมีนาคม
ว่า อ่าจากน้อยไปหามากนะเดือนอะไรมาก่อนคะน้อยไปหามาก
เดือนมีนาคม
มีนาคม
มีนาคม
แล้วก็เดือนเมษาย
เดือน
ษา
น
เมษาย
ยน
น
แล้วก็เดือนมิถุนายน
กับ มิถุนาย
อ่าเรียงตามลำดับเลยเนาะ
น
ตามนี้ค่ะถูกต้องนะคะถูกไหม
เย้
นะโอเค ทีนี้ครูก็จะฝากไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวครูจะสั่งงานการบ้านนะคะอ่ะดู อันนี้เป็นการบ้านนะคะทั้งหมดเลยนะคะที่นักเรียนจะต้องไปทำ จดลงในสมุดนะคะไอตอนที่ห้าเนี่ยไอหน้า หน้านี้ตอนที่ห้านะคะตอนที่ห้านักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะลูกนักเรียนไม่ต้องวาดรูปหมีนะ ให้นักเรียนอะไรให้นักเรียน เขียนตัวเลขนะคะเรียงลำดับไปแบบนี้แล้วก็ไอตัวเลขที่หายไปให้เธอขีดเส้นใต้ด้วย นะคะขีดเส้นใต้ตัวเลขที่หายไปแล้วก็เติมตัวเลขลงไปโอเคไหมคะไม่ต้องวาดรูปหมีนะ ให้เธอขีดเส้นใต้จำนวนที่หายไปโอเคไหมคะ หน้านี้ให้อะไรหน้านี้ให้นักเรียนเรียงลำดับจากน้อยไปมากอันนี้จากมากไปน้อยส่วนอันเนี้ยเติมตัวเลขที่หายไปลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ โอเคเนาะเดี๋ยวครูจะถ่ายหน้านี้แล้วลงไปในกลุ่มไลน์ให้ให้นักเรียนไปดูเป็นการบ้านโอเคนะคะ มีใครมีคำถามไหม นะคะอันนี้เป็นการบ้านนะ ส่งวันไหนนะคะให้ส่งได้เรื่อยๆเลยนะคะจนถึงวันอังคารหน้า เพราะว่าโรงเรียนจะมีการหยุดวันจันทร์กับวันอังคารนะคะคุณครูจะต้องไม่อยู่กันเนาะคุณครูไม่อยู่เพราะว่าคุณครูจะต้องไปฉีดยาแล้วก็ มีการประกาศแจ้งให้ พัก ก่อนสองวันนะคะดังนั้นนักเรียนก็ ทำงานที่ครูสั่งนะคะให้เสร็จเนาะเป็นงานส่งได้ถึงวันอังคารนะ
ครูครับ
ว่าไงเอ่ย
ครูครับ
คะ
ครูไปฉีดวัคซีนเหรอครับครูไปฉีดวัคซีนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
สู้
เท่าไหร่เหรอคะ
ฮะ
วันที่เท่าไหร่อะคะ
ไปฉีดวันจันทร์ค่ะ ครูก็เลยสั่งงานไว้ล่วงหน้าให้เรียนนั่งทำนะคะ มีเวลาหยุดอยู่บ้านตั้งสี่วันเนาะ เพราะฉะนั้นทำให้เรียบร้อย ส่งได้จนถึงวันอังคารนะคะ โอเคไหม ส่งได้ถึงวันอังคารนะ มีใครมีคำถามอีกไหมคะ ครูจะปิดไลฟ์แล้ว จดลงสมุด ทุกอย่างลงสมุด โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรก็วันนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ